ความสุขของผู้หญิงเราก็คือ ไม่มีหน้าท้อง ไม่มีไขมัน ทุกอย่างไม่ได้ยากค่ะ และมันก็ไม่ได้ง่าย ถ้าเรานั่งเฉยๆ โดยที่ไม่ได้ออกกำลังกาย โดยที่ไม่ควบคุมอาหาร หุ่น หน้าท้องแบนราบ ไขมัน ไม่มี มันก็ยากที่จะได้มา เพราะฉะนั้นค่ะทุกคนค่ะ ไม่มีอะไรที่ยากและไม่มีอะไรที่ง่าย ถ้าเราลงมือทำ ทำได้ทุกคนค่ะ สามารถทำได้ทุกคน ขึ้นอยู่ที่เราเอาจริงกับมันแค่ไหน เรากัดไม่ปล่อยกับมันแค่ไหน รับรองได้ค่ะ ทุกคนจะหุ่นดี หุ่นกระชับ และพี่แอ๋วก็จะต้องหุ่นดีหุ่นกระชับมากกว่านี้ ดูกันต่อไปนะจ๊ะ วันละ สามสิบถึงสี่สิบ นาที สัปดาห์ละ